สวัสดีครับทุกท่าน พบกับผมอาจารย์พูนพงษ์สุขสว่างครับ คลิปนี้เป็นคลิปประกอบการบรรยาย การใช้หนังสือเรื่องเปลี่ยนสถิติให้เป็นเรื่องง่ายด้วยโปรแกรม SPSS และ Jamovi เนื้อหาในส่วนนี้เป็นเนื้อหาใน chapter ที่ 4 นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเข้าใจเกี่ยวกับข้อตกลงเบื้องต้นทางสถิติ ซึ่งผมเชื่อว่าบทที่ 4 นี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญ ที่จะทำให้เวลาเราทำงานวิจัยนั้นเราสามารถทำได้อย่างถูกต้องนะครับ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญในการเลือกใช้สถิตินั่นก็คือว่าข้อมูลที่เราเก็บรวบรวมมานั้นต้องเป็นไปตามข้อตกลงเบื้องต้นของสถิติที่เราจะใช้แต่ละตัว โดยข้อตกลงเบื้องต้นที่สำคัญอันดับต้นๆที่มักจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่สถิติแทบจะทุกตัวที่ต้องเผชิญนะครับ ก็คือว่าเรื่องของการแจกแจงของข้อมูลครับ ว่าข้อมูลนั้นต้องมีการแจกแจงเป็นแบบเขาเรียกว่าเป็นการแจกแจงปกติ หรือเรียกว่าเป็น normal distribution นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อตกลงเบื้องต้นข้อแรกที่สถิติแทบจะทุกตัวต้องเจอ โดยเฉพาะสถิติในฝั่งที่เป็นพาราเมตริก มักจะมีการตรวจสอบว่าข้อมูลเหล่านี้มีการแจกแจงปกติไหม ถ้าข้อมูลเรามีการแจกแจงปกติ เราก็จะสามารถใช้สถิติในฝั่งที่เป็นพาราเมตริกได้ครับ แต่หากข้อมูลของเราเนี่ยไม่ได้มีการแจกแจงเป็นปกติ ตรงส่วนนี้ครับอาจจะต้องหลีกเลี่ยงไปใช้สถิติฝั่งที่เป็น non parametric นั่นเองนะครับ แล้วก็มีข้อตกลงเบื้องต้นอีกข้อหนึ่งครับที่เรามักจะพบเจอกันก็คือเรื่องเกี่ยวกับการทดสอบภาวะความเท่ากัน หรือ homogeneity of variance นั่นแหละนะครับ ความเท่ากันของความแปรปรวนนะครับ homogeneity of variance ส่วนนี้เนี่ยก็เรียกว่าเป็นส่วนลึกๆแล้วกันนะครับ ที่จะปรากฏอยู่ในสถิติฝั่งที่เป็นพาราเมตริกว่าโอเคแหละ ถ้าคุณผ่านข้อตกลงเบื้องต้นเกี่ยวกับ normality แล้วนะครับ คุณต้องมาตรวจสอบด้วยนะ ว่าความแปรปรวนของคุณเป็นอย่างไร ถ้าความแปรปรวนของคุณเท่ากัน หรือเรียกว่าเป็น equal variance assume ก็จะใช้สถิติตัวหนึ่ง แต่ถ้าความแปรปรวนของคุณไม่เท่ากัน หรือเป็น equal variance not assume อันนี้ก็จะใช้สถิติอีกชุดหนึ่ง นะครับ เพราะฉะนั้นเกริ่นมาถึงตรงนี้แล้วผมเชื่อว่าทุกคนคงอยากรู้แล้วนะว่า แล้วถ้าเกิดว่าเราจะมานั่งทดสอบไอ้ตัวข้อตกลงเบื้องต้นต่างๆเนี่ยเราจะต้องทำอะไรทำอย่างไรบ้าง แล้วในข้อตกลงเบื้องต้นแต่ละส่วนเนี่ยมันมีการกำหนด ที่เรียกว่าเป็นสมมุติฐานหลัก แล้วก็สมมุติฐานทางเลือกอย่างไรบ้าง นะครับ ในส่วนแรกครับเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงเบื้องต้น เกี่ยวกับการแจกแจงปกติ หรือ normal distribution ผมใช้คำว่าการแจกแจงปกติ เพราะว่าผมอ้างอิงตามตัวพจนานุกรมศัพท์ สถิติศาสตร์ ฉบับราชบัณฑิตยสภา นะครับ เขาใช้คำนี้ผมก็เลยมาแก้นะครับ แล้วก็ใช้คำนี้ตลอดทั้งเล่ม ซึ่งข้อตกลงเบื้องต้นเกี่ยวกับการแจกแจงปกตินะครับ ผมก็พยายามจะสรุปว่ามันก็คือข้อมูลที่มีการแจกแจงความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มต่อเนื่องของตัวแปรตาม นะครับ เน้นครับของตัวแปรตามนะที่มีลักษณะสมมาตรรอบค่าเฉลี่ย และความแปรปรวนในการกำหนดสมมติฐานทางสถิติก็จะกำหนดว่า สมมติฐานหลักก็จะกำหนดว่าข้อมูลมีการแจกแจงปกติ ในขณะที่สมมติฐานทางเลือกก็คือข้อมูลเนี่ย มีการแจกแจงไม่ปกติ นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามานั่งพิจารณาดีๆนะครับ โดยปกติเรามักจะใช้สถิติฝั่งที่เป็นพาราเมตริกกันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการในงานนี้เราต้องการจะยอมรับสมมติฐานหลักนะครับ หรือยอมรับ HO นั่นเอง เพื่อที่จะบอกว่าข้อมูลของเรามีการแจกแจงเป็นแบบปกติ อันนี้คือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจตรงกันก่อน นะครับ พอถ้าเราต้องการยอมรับ HO เนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรนะครับ เรามาดูก่อนครับว่า แล้วไอ้ตัว วิธีการที่เขาใช้ในการตรวจสอบว่าข้อมูลเรามีการแจกแจงปกติไหมนะครับ ปัจจุบันมีอยู่ด้วยกัน 3 วิธีหลักๆนะที่ใช้กัน อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับ วิธีแรกครับเขาเรียกว่าวิธี Skewness Index กับ Kurtosis Index นะครับ หรือเรียกตัวย่อว่าเป็น SI กับ KI นะครับ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดนิดหนึ่งก็คือว่ามันจะตอบได้แค่ว่าตกลงแล้วข้อมูลของเราเนี่ย อย่างคำว่า Skewness คือเบ้ นะข้อมูลของเราเนี่ย เบ้ไหมอ่ะไม่เบ้นะ Kurtosis Index ก็คือความโด่งนะครับ ข้อมูลเรามีความปัญหาเรื่องความโด่งไหม อ่ะไม่มีนะถ้าข้อมูลของเราเจอปัญหาเรื่องความเบ้ แต่ไม่มีปัญหาเรื่องความโด่ง อันนี้ก็แปลว่าข้อมูลของเราก็ไม่ปกติ ถ้าข้อมูลของเราไม่มีปัญหาเรื่องความเบ้ แต่มีปัญหาเรื่องความโด่ง อันนี้ก็คือไม่ปกติ นะครับ แต่ถ้าเกิดตรวจสอบว่าข้อมูลของเรา ก็ไม่มีปัญหาเรื่องเบ้นะ ไม่มีปัญหาเรื่องโด่งนะครับ อันนี้ยังไม่ได้มีใครการันตีว่าข้อมูลจะปกติ แต่ว่าเขาอาจจะมีการอนุโลมได้ว่าโอเค เราตรวจสอบแล้วข้อมูลของเราไม่มีปัญหาเรื่องเบ้ ไม่มีปัญหาเรื่องโด่งนะ เราพอจะ assume ได้ว่าข้อมูลของเราเนี่ยก็พอจะมีการแจกแจงใกล้เคียงกับปกติก็ได้นะครับ อันนี้นะครับคือวิธีการที่ชื่อว่า Skewness Index กับ Kurtosis Index นะครับ โดยในตำรานี้นะครับก็จะมีการเอาสูตรมาให้เราดูด้วยนะว่าสูตรหน้าตาเป็นอย่างไร นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรของตัว Skewness นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสูตรของตัว Kurtosis Index นะครับ ก็ลองอ่านดูได้นะครับ แต่ว่าเกณฑ์ในการพิจารณาโดยทั่วไปถ้าเราไปเจอนะครับ ในตำราบางตำราก่อนหน้านี้เขาจะใช้ ค่าสมบูรณ์ของมันนะครับ ไม่เกิน 2 ทั้ง Skewness Index กับ Kurtosis Index เลยนะครับ แต่ว่าผมไปเจอในตำราของตัว เรียกว่าตำราของ Lex B. Klein นะครับ แล้วเขาอ้างอิงว่าอันเนี้ย เราสามารถที่จะเอื้อตัว Skewness Index ว่ามันไม่เกิน 3 ก็ได้นะ มันจะแปลว่าข้อมูลของเราไม่ได้เบ้จนผิดปกติ นะครับ แล้วก็ Kurtosis Index เนี่ยไม่เกิน 10 ก็ได้ นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เอามาฝากเรานะครับ เพราะว่าเป้าหมายหลักๆของเราจริงๆ ต้องการจะบอกว่าข้อมูลของเราเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการแจกแจงปกติหรอก นะครับ อันนี้คือวิธีการที่เขาใช้กันตัว Skewness นะครับ กับตัว Kurtosis นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอะ ใช้ตัวโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ เช่นใครใช้โปรแกรม SPSS เนี่ยนะครับ เวลาวิเคราะห์เขาจะเข้าไปที่ตรงนี้ครับ Analyze ครับ Descriptive ครับ แล้วก็เลือก Explore แบบนี้ นะครับ แล้วก็เอาตัวแปรที่เราสนใจศึกษาใส่เข้าไปในนี้ นะครับ แล้วใน plot ตัวนี้ครับ นะครับ ก็อาจจะติ๊กคำว่า normality plot with test เพิ่มขึ้น นะครับ continue และโอเคปุ๊บ อันนี้คือวิธีการคำนวณ นะครับ เขาจะคำนวณ skewness มาให้ อย่างเช่นตัวนี้ครับ แล้วก็ standard error มาให้ เราก็แค่เอา skewness ตัวนี้ที่ได้ไปหารด้วย standard error ก็จะได้ skewness index ออกมานะครับทำนองเดียวกันครับ kurtosis ก็ทำคล้ายกันแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็วิธีการของเขา นะ ส่วนถ้าใครใช้ตัวโปรแกรม Jamovi นะครับใช้โปรแกรม Jamovi การคำนวณหาค่าตรงนั้นนะครับ ก็แค่เข้าไปที่ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือก descriptive ธรรมดา เสร็จแล้วนะครับ เราก็สมมุติเราต้องการตัวแปร y1 ก็ใส่ y1 เข้าไป นะครับ ต้องการค่า skewness นี่ครับ คลิก skewness ครับ คลิก kurtosis ครับ อันอื่นไม่อยากได้เอาออกไปก่อนก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะคำนวณค่า skewness standard error kurtosis standard error แต่ตัวนี้อาจจะเห็นเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งครับ ใครอยากเปลี่ยนเป็น 3 ตำแหน่ง มาคลิกตรงนี้ number of format ครับ ทศนิยมเป็น 3 ตำแหน่งแบบนี้ คำตอบเราก็จะ ได้ตรงกับตัว SPSS แล้ว นะครับ อันนี้คือคำนวณทีละตัวนะ y1 อ่ะ เพิ่ม y2 ครับ y2 มาครับ เพิ่ม y3 y3 มาแบบนี้ครับ อันนี้คือวิธีการคำนวณอะไรครับ ตัวค่า skewness index กับ kurtosis index นะ ด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปก็สามารถคำนวณแบบนี้ได้ นะครับ แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยครับ ไม่ได้อะไรครับ ไม่ได้คำนวณ ไม่ได้ใช้วิธีการที่เรียกว่า Skewness Index กับ Kurtosis Index บางคนอาจจะใช้วิธีการที่ชื่อว่าตัวของ Kolmogorov Smirnov ก็ได้ครับ โดยวิธีการของ Kolmogorov Smirnov เนี่ยครับส่วนใหญ่ HO ก็จะตั้งว่าข้อมูลมีการแจกแจงปกติ แต่ H1 คือไม่ปกตินะครับ โดยวิธีการนี้เนี่ยเวลามันคำนวณเนี่ยสูตรมันค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ แต่เกณฑ์การพิจารณาต้องบอกนิดนึงครับ ไอ้ตัว Kolmogorov Smirnov โดยปกติที่มันปรากฏมันมักจะปรากฏในโปรแกรม SPSS นะครับ แต่ว่าไอ้โปรแกรม Jamovi เนี่ยมีบางส่วนบางอันที่จะเจอ Kolmogorov Smirnov นะครับแต่ว่าตัวเวลาเราพิจารณานะครับตัวนี้ครับส่วนใหญ่จะพิจารณาค่าที่เรียกว่า significant นะครับ หรือบางทีบางอันอาจจะเขียนว่าเป็น p value ให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยถ้าเป็นตัวโปรแกรมสำเร็จรูปครับมันคือเรื่องเดียวกันนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่าสัญลักษณ์ที่ใช้แตกต่างกัน เวลาพิจารณาพวกนี้ครับเขาจะพยายามตอบว่าเฮ้ยถ้า p value ตรงนี้ครับหรือ significant ของเราเนี่ยมันมากกว่าหรือเท่ากับ 0.05 เนี่ยอันเนี้ยเราจะต้องยอมรับสมมติฐานหลักนะครับซึ่งการที่เรายอมรับสมมติฐานหลักก็คือเราไม่สามารถปฏิเสธมันได้นะมันก็จะบอกได้ว่าข้อมูลของเราเนี่ยมีการแจกแจงเป็นปกตินะครับ อันนี้ก็คือวิธีการของใครครับของ Kolmogorov Smirnov นะครับ ในขณะที่อีกวิธีการหนึ่งก็คือ Shapiro กับ Wilk ก็คล้ายๆกันนะครับ ซึ่งไอตัวโปรแกรมนะครับ ถ้าเป็นโปรแกรม Jamovi นะส่วนใหญ่จะโชว์ตัว Shapiro กับ Wilk เป็นหลักนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการของเขาเนาะนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะลองคำนวณเราลองคำนวณนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการคำนวณ ซึ่งทุกท่านอาจจะเห็นว่าตัว Data ที่ผมใช้เมื่อสักครู่ก็คือตัวนี้แหละนะครับ สามารถที่จะอะไรครับคลิกลิงก์เข้าไปนะครับ หรือจริง ๆ แล้วเนี่ย ใครที่ฟังมาบทก่อนๆแล้วผมให้เอกสารไปเนาะก็เอาตัวโปรแกรมนั้นไปใช้ได้นะครับ อันนี้คือวิธีการติ๊ก ซึ่งตรงเมื่อสักครู่ครับจำได้ไหมที่ผมโชว์เมื่อสักครู่ตรงของ exploration ตรงนี้ครับ ตรง plot นะครับที่ติ๊กคำว่า normality plot ถ้าเราติ๊กคำว่า normality plot แบบนี้ครับ โปรแกรมคอมพิวเตอร์มันจะแสดงตัวนี้ให้เราครับ ค่า test of normality แบบนี้ อันนี้คือโปรแกรม SPSS จะโชว์ทั้ง Kolmogorov Smirnov กับ Shapiro Wilk เลยนะครับ ส่วนใครใช้โปรแกรม Jamovi นะครับ นี่ครับ ให้มาติ๊กคำนี้ครับ แล้วมันก็จะโชว์ค่าอะไรครับ Shapiro Wilk เนี่ยตัว W นะครับ แล้วก็ตัว P อันนี้ Shapiro Wilk ที่เป็นตัว P เนี่ยก็คือค่า P value นั่นแหละครับเห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดบางทีเราไปใช้ one sample t test ติ๊ก normality นี้อาจจะเจอ Kolmogorov Smirnov โผล่มาตรงนี้ได้นะนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยนะครับที่ผมยังไม่ได้กดให้ดูตรงเมื่อสักครู่นะครับ สมมติ t-test เป็น one sample แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับเวอร์ชันด้วยนะครับ เวอร์ชันด้วยดูนะครับ normality test บังเอิญเวอร์ชันของผมมีนะ ของใครไม่มีก็ ก็ต้องไปลองดูครับว่าจะแก้ปัญหายังไงนะครับ แต่จริงๆไม่ต้องซีเรียสครับ อันนี้มีอีกคนนึงเลยครับแอนเดอร์สันกับดาริงก็เขาก็คิดเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ นี่คือโกโมโกรอฟสมานอฟ นี่คือชาปิโรวิวแล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าเราจะใช้ของใครนะครับอ่ะสิ่งที่อยากให้ดูคือตัวนี้ครับว่าพอเราคำนวณออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เราอาจจะมีตัวอย่างในนี้ก็มีตัวอย่างการแปลผลนะครับว่า skewness เนี่ยคำนวณอย่างไรแปลผลแบบไหนลองมาเช็คดูได้ครับนะครับแล้วก็จะสรุปว่ามันเป็นอย่างไร ไหมครับ อันนี้คือถ้าสมมุติว่าผมสรุปโดยวิธีการ skewness index กับ kurtosis index เนี่ยผมก็จะพบว่า skewness index ของผมเนี่ยมันไม่เกิน 3 kurtosis index ก็ไม่เกิน 10 ผมก็จะบอกว่าข้อมูลของผมเนี่ยไม่เบ้หรือโด่งจนผิดปกติ ผมก็จะพออนุโลมข้อตกลงเบื้องต้นเกี่ยวกับการแจกแจงปกติได้ แต่ถ้าเกิดใช้วิธีการของโกโมโกรอฟสมานอฟกับตัวแปร y1 เหมือนกันนะครับ อาจจะพบว่าได้ค่าสถิติเท่ากับ 0.107 แต่ว่า significant หรือ p-value เนี่ยมันคือจุด007 นะ อันนี้มันน้อยกว่าจุด05 ก็จะสรุปว่าตัวแปร y1 เนี่ยถ้าทดสอบด้วยวิธีนี้มันไม่ปกติ นะครับ ในขณะที่ไอตัว Shapiro Wilk เราทดสอบออกมาแล้วได้ค่าเท่านี้เป็นงี้ Shapiro Wilk ก็กลายเป็นปกติ ซึ่งเนี่ยแค่ตัวแปร y1 ตัวเดียวเนี่ยนะครับในนี้ผมมี y2 y3 ด้วยนะ แล้วผมก็สรุปมาตรงนี้ให้ดูว่าเฮ้ยเอาจริงๆ แค่ตัวแปร y1 ตัวเดียวเนี่ย ถ้าฉันทดสอบด้วยวิธีการของ Skewness Index กับ Kurtosis Index เนี่ยข้อมูลฉันปกตินะ แต่ถ้าท่านไปทดสอบด้วย Kolmogorov Smirnov เนี่ยไม่ปกติ ทดสอบด้วย Shapiro Wilk ข้อมูลฉันปกติอ่ะแล้วสรุปแล้วข้อมูลเราปกติไหมก็ต้องบอกเลยครับว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะ เราก็ต้องถามว่าเราอะจะไปต่อหรือเราจะพอแค่นี้ ถ้าเราบอกว่าอาจารย์ ไม่เป็นไร หนูมีทางเลือก ถ้าหนูไม่ใช้สถิติตัวนี้หนูใช้ฝั่ง non parametric ได้ โอเค คุณก็ไปตอบครับ ใช้ตัว Kolmogorov Smirnov ก็ได้ บอกว่าข้อมูลของคุณไม่ปกตินะครับ คุณก็จะไปพวกแนวนั้นเลย non parametric แต่ถ้าคุณบอกว่าอาจารย์เอาจริงๆ ไปไม่ได้อะหนูต้องแบบนี้แหละนะครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้ครับว่าจะใช้วิธีนี้ หรือใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งคนเลือกทั้งหมดนี้ก็คือนักสถิตินั่นแหละ ที่จะเป็นคนเลือกเองว่าตกลงแล้วตัวเองจะใช้อะไรนะครับ แล้วก็ผมก็บอกว่าจริงๆแล้วอันนี้มันไม่มีวิธีที่ดีที่สุดหรอกนะครับ แต่ว่ามีประเด็นอีกอันหนึ่งที่ผมไปเจอมาก็คือว่า ถ้าเราดูจริงๆเนี่ยทั้ง 3 วิธีเนี้ยมันก็อาจจะมีบางอย่างทำให้คำตอบว่าข้อมูลเราปกติ แต่บางอย่างก็ไม่ปกตินะครับ ถ้าใครมีปัญหานี้ก็อาจจะลองไปจัดการค่าสุดโต่งออกดูบ้างนะครับ มันอาจจะทำให้ข้อมูลมันกลับมาดีขึ้นก็ได้ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ผมไปอ่านจากตำราเนี่ยผมเคยคือพอดีผมทำวิจัยมาค่อนข้างที่จะเยอะ ผมก็พบว่ายิ่ง n เราเยอะๆขึ้นเท่าไหร่เนี่ยครับ แนวโน้มการแจกแจงของข้อมูลเราจะไม่เป็นปกตินะ นะครับถามว่าเพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราไปดูในสูตรจริงๆครับ standard error ครับมันคือ square root 6ส่วน n กับ square root 24ส่วน n พอ n มันเพิ่มขึ้นตัวเนี้ยมันก็จะส่งผลทำให้ค่า skewness index เรามันเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว kurtosis index เราก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้วนะครับประกอบกับว่าผมไปเจอตำราของแฮและคณะปี 2019 หน้า 100 เขาบอกว่าไอตัวการแจกแจงปกติเนี่ยมันเป็นเรื่องซีเรียสนะในกรณีที่ n น้อยกว่า 50 แต่ถ้าตัวอย่างมากพอคือตั้งแต่ 200 ไปเนี่ยนะครับแล้วเราก็มั่นใจด้วยว่าข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยมันมาจากการสุ่มนะแล้วก็มันมีจำนวนที่เพียงพอ แล้วก็ที่สำคัญมันเป็นตัวแทนของประชากรแหละ เราก็จะสามารถฝ่าฝืนข้อตกลงเบื้องต้นนี้ได้นะครับซึ่งถ้าให้แนะนำจริงๆเวลาเราทำวิจัยเนาะถ้าเก็บข้อมูลกับคนจำนวนมากแล้วก็เกิน 200 ไปเลยนะแต่ถ้าเกิดจำนวนถ้าทำวิจัยที่เป็นเชิงทดลองไม่เกิน 50โอเคอันนี้ก็ต้องซีเรียสเนาะการแจกแจงว่ามันปกติหรือไม่ปกตินะครับถ้ามันไม่ปกติเราทำยังไงครับไม่ปกติก็ใช้ฝั่ง non parametric ไปจบแล้วนะครับแล้วเวลาทดสอบอย่าลืมนะครับทดสอบเฉพาะตัวแปรตามเท่านั้นนะส่วนใครอยากจะไปลองใช้เนี่ย Excel จริง Excel คำนวณได้นะถ้าใครสนใจครับเท่ากับ skew แบบนี้ครับแล้วก็ใส่ช่วงเซลล์ข้อมูลไปส่วนค่าความโด่งก็เท่ากับ kurd อย่างนี้แล้วใส่ช่วงเซลล์ข้อมูลไปนะครับหรือจริงๆเข้าไปใน Data Analysis แล้วก็เลือก Descriptive Statistics ก็ได้นะครับแต่ว่าตัวโปรแกรม Excel มันมีปัญหาคือมันไม่ได้คำนวณ Standard Error ของความเบ้หรือความโด่งให้เราต้องไปคำนวณเองนะครับ Standard Error เนี่ยครับความเบ้เท่ากับ square root 6ส่วน n Standard Error ของความโด่งก็เท่ากับ square root 24ส่วน n อันนี้ก็จะเป็นวิธีการคำนวณนะครับอันนี้ฝากทุกท่านไว้นะครับข้อตกลงเบื้องต้นข้อแรกครับเกี่ยวกับเรื่องของการแจกแจงปกติหรือ normality อันนั้นเป็นตัวที่ตัดสินใจครับว่าจะใช้สถิติฝั่ง parametric หรือ non parametric ครับกลับเข้ามาสู่ข้อตกลงเบื้องต้นอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของ homogeneity ครับอันนี้เป็นข้อตกลงเบื้องต้นที่เขาอาจจะซีเรียสในสูตรการคำนวณครับเพราะว่าเขาเชื่อว่าถ้าความแปรปรวนของตัวอย่างที่เราจะใช้ในการเปรียบเทียบนะครับถ้ามันดีจริงๆนะครับมันควรจะมีความแปรปรวนที่ไม่ต่างกันคือมันความแปรปรวนควรจะที่จะเท่ากันนะครับหรือเรียกว่าความแปรปรวนมันจะเป็นอะไรครับเป็น equal variance assume ครับก็คือ assume ว่าความแปรปรวนมันเท่ากันนะครับดังนั้นในช่วงแรกๆนะครับสูตรที่ปรากฏขึ้นมาจะเป็น equal variance assume หมดเลยนะครับถ้าเป็นตระกูลของ t-test นะครับก็จะใช้ t-test ครับหรือ f-test ของ Fisher นั่นเองนะแต่ นะครับ มันวันดีคืนดีคนก็เริ่มคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าความแปรปรวนไม่เท่ากันจะทำยังไงนะครับคนก็เริ่มเอาสูตรเนี่ยครับมาปรับปรุงแล้วก็มาพัฒนานะครับอย่างในตระกูล T-test นะครับมันก็จะมี T ของคนที่ชื่อว่า Welch ครับนะครับ Welch test Welch test จริงๆก็คือเป็นทำคล้ายๆ T-test นั่นแหละแต่ว่าเป็นกรณีที่เรียกว่าอะไรครับ เรียกว่าถ้าเกิดมัน unequal variance assume เธอก็ใช้ T ของ Welch แล้วกัน นะครับแล้ว Welch เขาก็ขยายตัวเองไปจนถึง ANOVA ครับว่าถ้าเกิดปกติเธอจะใช้ F ของ Fisher นะแต่คราวนี้เธอควรใช้ F ของตา Welch นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ตัวการทดสอบความเท่ากันหรือ homogeneity นะครับจริงๆแล้วนะมันเขาเรียกว่ามันเป็นตัว ย่อยที่จะอยู่ในสถิติฝั่งที่เป็น พาราเมตริกแต่ว่าจะต้องมาตัดสินใจว่าเธอจะเลือกใช้สูตรไหน นะครับสูตรกรณี equal variance assume หรือกรณี equal variance not assume แบบนี้ครับ แล้วก็เลยมีการตั้งสมมติฐานแบบนี้ นะครับแล้วคนที่คิดสูตรในการตัดสินว่า equal variance assume หรือ not assume นะครับ คนนั้นนะคือ Levene L E V E N E ผมอ่านว่า Levene แต่ว่าบางตำราอาจจะอ่านว่า Levine อันนี้ก็ได้แล้วแต่ครับว่า คุณสะดวกค่ายไหนคุณก็อ่านแบบนั้นแล้วกัน นะครับแต่ว่าไอตัวของ Levine หรือ Levene เนี่ยครับเขาก็จะเรียกตัวนี้ว่าเป็น F test เหมือนกันนะจะสังเกตไหมครับคำว่า F test เริ่มมาเยอะแยะมากมายแล้วบางทีเราก็ไม่รู้เนาะ F ที่เราใช้คือ F ของอะไรบางครั้งเวลาผมทำวิจัยผมชอบห้อยครับอย่างเช่น F ตัวนี้เป็น F ของ Levene ผมก็เขียน F แล้วผมก็ตัวห้อยว่า Levene นะครับอันนี้เป็น F ของ Fisher นะครับอาจจะใช้ F ปกติได้นะครับถ้าเป็น F ของ Welch ผมอาจจะ F แล้วก็ย่อข้างล่างว่า Welch แบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อการความสับสนเฉยๆนะครับโดยที่วิธีการตัดสินนะครับมันก็จะใช้หลักเกณฑ์เดียวกันนะครับมันดูที่ p value ครับถ้า p value มันมากกว่าหรือเท่ากับ 0.05 มันต้องยอมรับสมมติฐานหลัก นะครับถ้ายอมรับสมมติฐานหลักในงานนี้ก็คือความแปรปรวนมันไม่ต่างกัน นะครับก็ใช้สูตรที่เป็น equal variance assume ไปนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่ยอมรับปุ๊บก็แปลว่าความแปรปรวนมันต่างกันนะครับก็ใช้ equal variance not assume ไป นั่นเอง นะอันนี้ก็คือวิธีการนะครับ ส่วนที่ชื่อจะเรียกแตกต่างกันยังไงนี่ก็ไปดูเอา นะครับ อันนี้สมมุติถ้าผมจะทำ analysis of variance หรือ ANOVA นะครับแล้วผมอยากจะเทียบกันตรงนี้นะครับ ผมอยากจะดูว่าความแปรปรวนมันแตกต่างกันหรือเปล่านะครับโดยคำสั่งที่ผมควรจะคลิกนะครับหาคำว่า homogeneity of variance test อย่างนี้เฉย นะครับเสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันจะได้ตารางแบบนี้แล้วก็จะมี homogeneity เห็นไหมจะชื่อว่า Levene statistic เนี่ย ตำแหน่งตัวนี้ครับคือ f ของ Levene นะ เห็นไหม f ของมันได้เท่ากับ 0.064 เห็นไหม df 1เท่ากับ 1 df 2เท่ากับ 98 significant เท่ากับ 0.801 นะครับ อันนี้ก็คือ p value นั่นแหละครับ significant หรือ p value ถ้าเป็นแบบนี้มันมากกว่า 0.05 แปลว่าความแปรปรวนนี้ไม่แตกต่างกัน ถ้าความแปรปรวนนี้ไม่แตกต่างกัน เดี๋ยวกรณีที่ใช้ก็ไปเลือกเอาจะเป็นอย่างไรนะครับ ส่วนใครเนี่ยครับอันนี้ผมเขียน step ในการแปลผลด้วยนะ เราถ้าจำไม่ได้ก็มาดูตัวอย่างนี้แล้วก็เลียนแบบครับเลียนแบบนะ ส่วนใครใช้ตัวโปรแกรม Jamovi นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมีแบบนี้ F ขึ้นมานะครับ ก็ติ๊กคำว่า homogeneity test แบบนี้ เห็นภาพไหมครับ และตัวนี้เห็นไหมครับ F ที่มันปรากฏใน Jamovi นะครับ ส่วนใหญ่มันจะใช้ F ของ Welch ซึ่งไอตัว Welch ตัวนี้ครับ กรณี equivariant not assume นะ จริงๆ แล้วงานนี้ไม่ถูกนะ ติ๊กแค่นี้นะครับ ถ้าจะให้ถูกต้องจริงๆ งานนี้สมมุตินะครับทำ ANOVA นะครับ แล้ว test อะไรครับ test เทียบนี้กับ y1 แบบนี้นะครับ เช็ค normality โอเค ข้อมูลนะครับ โทษนะครับ ผมใส่สลับด้านใส่สลับด้านนิดนึง นี่ เห็นไหมเช็คข้อมูล normal ไหม normal ใช่ไหมครับ normal เสร็จปุ๊บ เช็ค homogeneity ตัวนี้ ผลการเช็คตรงนี้นะครับ เป็นยังไงครับ อันนี้ normal นะครับ ขออนุญาตนิดนึงครับ อันนี้ต้องที่คำว่า one way ANOVA นะ เดี๋ยวไม่เห็นตารางแบบนั้น ตัวแปรตาม ตัวนี้ครับ เช็ค normal เช็ค homogeneity เห็นไหมครับ สูตรที่มันขึ้นตรงนี้คือกรณีที่เป็น Welch เนี่ย Welch เนี่ยครับ เขียนว่า don't assume equal หรือ equivariant not assume นั่นแหละนะครับ ส่วนตัวนี้ f ของ Fisher ครับ เห็นไหมครับ ต้องเลือกให้ถูกนะครับ อย่างเคสนี้ของเราทดสอบแล้วครับพบว่าข้อมูลนะครับ มีความเป็น homo นะครับ ถ้ามีความเป็น homo เสร็จปุ๊บ ใช้ Welch ไม่ได้ครับ ต้องใช้อะไรครับ ต้องใช้ Fisher แบบนี้ครับ เห็นไหมนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เอามาฝากพวกเราทุกคนนะครับ แล้วก็มันเป็นเรื่องของเขาเรียกว่าภายหลังเนาะ ถ้าเกิดเจอความแปรปรวนไม่เท่ากันอีกเนี่ย ถ้าใครทำเป็นทำ analysis of variance หรือ ANOVA ก็จะต้องมานั่งเลือกครับ กรณีทดสอบภายหลังนี่เห็นไหมครับ Post hoc อาจจะใช้Tukey Scheffé หรือ Newman Krull ก็ได้ แต่ถ้าความแปรปรวนไม่เท่ากัน มันก็จะใช้พวกนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวข้อตกลงเบื้องต้นที่อยากจะฝากทุกท่านนะครับ ว่าเราก็ควรจะต้องพิจารณาเรื่องนี้เป็นสำคัญนะครับ แล้วก็ตำราเล่มนี้นะครับ อยากให้ทุกท่านอ่านบ่อยๆ อ่านซ้ำๆนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถทำได้นะครับ เพราะว่าปัจจุบันนี้สถิติมันไม่ใช่เรื่องยากอีกแล้ว การคำนวณสถิติที่แต่เดิมเป็นเรื่องยาก ปัจจุบันนี้เรามีโปรแกรมสำเร็จรูปช่วยคำนวณ ขอเพียงเราเข้าใจหลักการต่างๆ เหล่านี้นะครับ ตามหนังสือเล่มนี้ก็จะทำให้ท่านสามารถเลือกใช้สถิติได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ